ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะครับมีการติดตามคุณภาพน้ำครับลุ่มน้ำท่าจีนตอนล่าง สั่งเร่งรัดนะครับ9แผนหลักเจ้าพระยาหวังที่จะแก้ผลปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีครับในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมติดตามการบริหารจัดการน้ำและแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในลุ่มน้ำท่าจีนตอนล่าง ที่ห้องประชุมเทศบาลนครอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับมีการให้เร่งรัดนะครับในการที่จะติดตามการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำท่าจีนตอนล่าง การพัฒนาด้านอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ การทำการเกษตรแบบผสมผสานครับและการท่องเที่ยวในทางเลือกใหม่ เนื่องจากที่ลุ่มน้ำท่าจีนนะครับตอนล่างก็ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดสำหรับการเกษตรแล้วก็ปัญหาคุณภาพของน้ำในการลุกตัวของน้ำเค็มครับบริเวณที่ราบชายฝั่งทะเลจากการทำอุตสาหกรรมประมงและโรงงานอุตสาหกรรมครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับรัฐบาลเองก็มีการเร่งให้ทุกภาคส่วนร่วมกันบูรณาการแผนงาน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาด้านน้ำในเชิงพื้นที่ โดยมีการมอบหมายนะครับให้สทนช.ครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำเสริมความมั่นคงของคันกั้นน้ำให้ได้มาตรฐานครับแล้วก็ให้กรมโยธาธิการและผังเมือง เร่งจัดทำแผนปรับปรุงซ่อมแซมเขื่อนป้องกันตลิ่งครับริมคลองอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับรวมทั้งมีการให้กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการภายใต้9แผนหลักเจ้าพระยาให้เป็นรูปธรรมควบคู่ไปกับสร้างการรับรู้และปลุกจิตสำนึกให้ประชาชน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในระดับท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในระดับประเทศต่อไป